เราก็ลงพื้นที่ในจังหวัดชัยนาทขับเจ็ต
ครับ
อืม
สกีนะคะนำถุงยังชีพไปแจกให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วม ซึ่งแฟนๆชาวชัยนาทนี่ก็ดีใจกันใหญ่เลย คุณอ้ำมานะคะแล้ว
อืม
ไม่แล้วไปคนเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ ก็ไปกับทีมงานแล้วเนี่ย
นะ
พี่อยากให้เขาไปกับใครพี่บอกมา
ขับไปคนเดียวเลย
คุณนัทไม่ไปด้วยเหรอ
คุณนัทไม่ได้ไป
สงสัยติดงานนะ
ก็อาจจะติด
ใช่ค่ะ แต่เขาบอกว่าก็ถามเหมือนกันนะคะ
คิวไม่ว่าง
เรื่องข่าวบอกว่า เอ๊ะที่จะฟ้องหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง
อืม
เรื่องข่าวอะไรกันนะ คุณนัทบอกว่าจะฟ้อง
อืม
แต่คุณอ้ำว่ายังไงลองไปฟังค่ะ
อ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวตอนนี้แจกของอยู่ค่ะกำลังจะเตรียมตอบแล้วเดี๋ยวจะ
แจกของอยู่ โอ้ยถ่ายรูป
โห
ขอให้
ด้วยอย่างนี้
เดี๋ยวแฟนตรึมฮะ
อ้ำบอกว่าเดี๋ยวขอแจกก่อน
ใช่
อ่า
พร้อมแล้วหรือยังคะ
ครับผมออกครับผม
เวลาเรามาลงพื้นที่อย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เกิดความชื่นใจคือเราเห็นน้ำใจของคนไทยทุกๆคน คนไทยเราเนี่ยยังไงก็ไม่ลืมกันเนี่ยจะบอกว่าเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้อย่างเร็วที่สุดนะครับ
ฝั่งนู้นใครอะคะ กระแตซ้าย
อืม นี่แหละค่ะ
อันนี้แหละค่ะอ้าว
ตกลง
ข่าวไม่ได้พูด
ค่ะ
แต่สรุ
สรุปเลยให้
ปนะคะว่าไม่พูดยังไงติดตามกันเอาเองแล้วกัน
อ๋อ
นะคะ แต่ว่าคุณนัทเขาบอกมาแล้วล่ะ เดี๋ยวไว้เจอคุณอ้ำก็ถามมาอีกรอบหนึ่งอันนี้มาถึงคนมี
ค่ะ เดี๋ยวลองดู ใช่